บอร์ดก็ได้มีการมอบหมายให้ทางสำนักงานเนี่ยไปทำแผนในการเตรียมความพร้อม ซึ่งวันนี้เนี่ยทางสำนักงานก็ได้นำแผนเนี่ยมาเสนอ โดยเริ่มสตาร์ทตั้งแต่วันที่ 25 เราถือเกณฑ์มาที่ 25 กันยาเป็นต้นมาเนี่ยก็ได้ทำแผนมาแล้วว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง ซึ่งในจำนวนแผนเนี่ยจะมีประมาณ 23 กิจกรรมที่ทาง สำนักงานจะต้องไปเตรียมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องเรื่องสัญญาเรื่องรูปแบบสารพัดอย่างเนี่ยจะมีใหญ่หลักๆแล้วมีประมาณ 23 ขั้นเรื่องที่จะต้องไปทำซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยทางณวันนี้เนี่ยก็ได้มา รายงานความคืบหน้าว่าได้ทำอะไรไปบ้างแล้วอย่างไรนะคะ ประกอบกับวันนี้ทางพอเมื่อบอร์ดรับทราบแล้วก็ทางบอร์ดก็ได้มอบเนื่องจากมติครม.เมื่อวันที่ 9 เนี่ยนะคะว่าในจำนวน 7 ข้อของตามคำแนะนำของคณะกรรมการปปช.เนี่ยมีประเด็นใดบ้างที่ทางสำนักงานจะต้องเอามาดูว่า สิ่งไหนที่เราสามารถจะดำเนินการได้เลย หรือสิ่งไหนที่ทำไม่ได้และจะต้องแก้กฎหมายหรือไม่ อย่างเช่นมีบางข้อท่านบอกว่าในการเงินที่เราได้เนี่ยควรจะจัดสรรให้กับชุมชนโดยตั้งเป็นกองทุนอย่างเงี้ยเราก็มาคุยกันว่าเอ๊ะคำว่ากองทุนนี่หมายความว่าเราต้องแก้กฎหมายหรือไม่นะหรือจะสามารถตั้งเป็นกองทุนภายในได้ใช่ไหมคะจากคำแนะนำเนี่ยเราก็เอามาดูก็มอบหมายให้ทางสำนักงานเนี่ยลองไปดูซิว่าถ้าเราสามารถทำได้เลยเราก็จะทำถ้าไม่ได้อาจจะต้องปรับแก้จะเป็นกฎหมายในระดับ เล็กหรือระดับใหญ่ก็อันนี้ต้องไปดูอีกครั้งนะคะแล้วไม่ว่าจะเป็นกรณีที่บอกว่า ห้ามจำหน่ายให้กับเด็กและเยาวชนเนี่ยเราต้องไปดูว่าอำนาจเราไปถึงไหมถ้าไม่ได้เนี่ยเราจะใช้วิธีปรับแก้อย่างไรเช่นการกำหนดจุดที่จะไปตั้งหรือเปล่าซึ่งอันนี้มันเป็นรายละเอียดอีกเยอะมากซึ่งหลังจาก 23 กิจกรรมของเราแล้วพอผนวกกับมติครม.ก็เลยเราต้องเอามาดูด้วยนะคะเพราะว่าหลังจากที่มีมติครม.แล้วเนี่ยพี่ก็เห็นทางกรรมการปปช.บางท่านก็ให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราต้อง concern และควรจะต้องนำมาปฏิบัติทางคณะกรรมการก็ไม่อยากละเลยก็เลยต้องมีนำประเด็นนี้ขึ้นมาให้สำนักงานนำไปปฏิบัติด้วยค่ะ